シードをリーチしてる <Like> ところがシードバッターでギガポイコーバイサーでございます。 ไอเจี๊ยบมึวิ่งมเุดฟรีเลยมันลุกจตัวไอ้สดเที่ลไมองไม่เห็นวะไปรู้ว่ากลั่นไปละ

หเหี้ยคนมีแผวนทองล้มจังเลยวอ้สัตว์ห <c oughs> วยที่คริปโตมันจังไรมันออกมาไอ้เหี้ยถ้าตอนแรกมันไม่ยอมออกมาเลยคุก็ไม่ต้องยิงังหวะนะเนี่ยเราทำงานเราก็มีปืนด้วยมมมีีมีปืน

เฮ้ยมาเตอร์เราอ่ะเกี่ยวตอนนี้เตอร์สภาพแย่ที่ยุดเลยเตอร์เน เดี๋ยวเดี๋ยวสิการแล้วดี๋ยวเด้ะที่จัเก็บยกตีเฮ้ยเอ้ยกลัวนะเวงตวงโอเคจัด ยกระดับเข่าลงตรงระวังเข่าขับมาโดนเรื่องในวันนี้มันไม่ไม่ไม่ถ้าต้องมาก็ฝ่ายนี้ใช่หลวงตาย ไม่อยู่ข้างล่างหรอแล้วก็ตายโอ้โหโอ้โหไอ้ตัวเฮ้ยมันมีเกมเมอร์ไปจปอมกู

โอเคเบอร์ดีวะไม่ยังดีวประยะแค่นี้ไม่ใชแลวเดี๋ยวมากั้เราละอยูะไรวะในบ้านอ่ะด้บ้านบ้าผไม่แน่ใจเข้ญญา <c oughs> ขไปดูมนตงตัวจริงเนี่ยนะฮีย

แม่งเฮียมีแต่คนลุมยิงกูอีเว้ไอ้เฮยเฮ้ย,ย,ยกูบอลไปกูบอลว่ะเอ้ย,อย,อย,อยแต่คนลุมยิงกูไอ้พ่อของตัวกแกเสือเมื่อวานรือวนโอ้โหดามเพลพันสาม